ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ข่าวเที่ยงช่องวันคุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าจำได้ไหมเมื่อวานนี้ถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อในพื้นที่อยุธยา
อา
ที่มีผู้ชายเขาต้องไปรีวิวด้วยการลงไปแช่ไปอาบน้ำไปคลุกอยู่ในบ่อแบบนี้นะฮะ
ได้ตักได้
แล้วเขาก็บอกว่าถนนเส้นนี้คือถนนคันกั้นน้ำสายสามศูนย์หนึ่งหนึ่งวัดบ้านพาดที่บางไทรอยุธยา
ขัน พอ อาบน้ำสามขันประหยัดช่วยชาติพอ
แล้วก็เป็นข่าวดังเลย ทีนี้ต่อมาครับทางด้านของแขวงทางหลวงชนบทพระนครศรีอยุธยาก็ได้มีการออกเอกสารชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
นี่ขนาดนี้น้ำไม่ครับวันนี้เราจะมารีวิว น้อยนะครับทะลุออก
บอกว่าถนนนี้เป็นถนนทางหลวงชนบทสายอยสามศูนย์หนึ่งหนึ่งแยกทางหลวงหมายเลขสามสี่เจ็ดบ้านโคกที่บางไทรอยุธยาตอนนี้ได้มีการประสานให้เร่งดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแล้วนะครับ
วัดพระขาว
ล่าสุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะผมให้เครดิตกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยนำเครื่องจักรกลใหญ่ลงพื้นที่ปรับผิวถนนแล้วฮะนี่นี่เป็นภาพสดๆเลยนะฮะเพิ่งมาเลยระยะทางประมาณสักยี่สิบเมตรคาดว่าเดี๋ยววันนี้คงจะแล้วเสร็จในขณะที่เจ้าของโพสต์พอรู้ว่าอ้าว
โอ้ ครับ
ตอนนี้มีการปรับปรุงแล้วใช่ไหมเขาเลยฝากมาบอกแบบนี้ครับ
อืม
ต้องขอบคุณเลยหนึ่ง ชาวโซเชียลที่ช่วยกันแชร์คลิปที่ช่วยมาให้ความคิดเห็นมาแสดงความคิดเห็นสองขอบคุณสื่อที่เป็นตัวกลางที่เป็นกระบอกเสียงที่ประสานงานให้เราที่แบบตีแผ่ความจริงให้เราจนให้เกิดความสำเร็จในวันนี้ แล้วก็สามก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เขาเห็นเล็งเห็นความสำคัญแล้วก็รีบลงมาซ่อมถนนให้เราอย่างเร่งด่วน
ส่วนอื่นๆนะฮะถนนที่เกี่ยวข้องบริเวณอื่นก็จะมีหน่วยงานลงไปตรวจสอบแล้วก็เร่งปรับปรุงให้เสร็จภายในสามวันขอบคุณทุกหน่วยงานที่ไม่นิ่งเฉยและเร่งแก้ไขให้ทันใจมากเลยครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ